นอกเหนือจากประเด็นทางการเมืองและความอยู่รอดของรัฐบาลที่กำลังเป็นที่สนใจของผู้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองแล้ว เวลานี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่เขย่าวงการตลาดเงินตลาดทุนไม่แพ้กับการเมือง ภายหลังสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า ได้กล่าวโทษบุคคลรวม3รายประกอบด้วยนายสมโพธิอาหุไนยและนายอมรทรัพย์ทวีกูลซึ่งเป็นกรรมการและผู้บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ EA รวมทั้งนายพรเลิศเตชะรัตโนภาสต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กรณีร่วมกระทำการทุจริตเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้แก่ตนเอง และหรือผู้อื่นทำให้ EA และบริษัทย่อยเสียหายพร้อมกันนี้ได้ส่งเรื่องต่อไปยังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.โดยปรากฏข้อเท็จจริงและหลักฐานที่พิจารณาได้ว่า ในช่วงปี 2556 ถึง 2558 บุคคลทั้ง 3 รายได้ร่วมกันกระทำการทุจริตการจัดซื้ออุปกรณ์จากต่างประเทศและหรือทุจริตการจัดซื้อโปรแกรมซอฟต์แวร์เพื่อใช้ในโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ของ EA ผ่านบริษัทย่อย 2 บริษัทดังกล่าวเป็นเหตุให้บุคคลทั้ง 3 รายได้รับผลประโยชน์จำนวนรวม 3,465.64 ล้านบาท การกระทำของบุคคลดังกล่าวเข้าข่ายเป็นความผิดตามมาตรา 281/2 วรรค 2 ประกอบมาตรา 89/7 และมาตรา 89/7 ประกอบมาตรา 89/24 มาตรา 311 มาตรา 313 และมาตรา 315 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ พ.ศ. 2535 ประกอบมาตรา 83 และมาตรา 86 แห่งประมวลกฎหมายอาญา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดมุมมองหลายมิติ โดยมิติในทางเศรษฐกิจนั้นต้องยอมรับว่าการกล่าวโทษดังกล่าวสร้างความสั่นคลอนกับมาตรฐานการจัดการภายในตลาดเงินทุนและตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยพอสมควร เนื่องจากบริษัท EA ได้ถูกประทับตาว่าเป็นบริษัทที่มีระบบธรรมาภิบาลหรือ Corporate Governance ดีเด่น แถมยังได้รางวัลใหญ่ Corporate Excellence Category Energy ในเวทีระดับสากล Asia Pacific Enterprise Award หรือ APEA ปี 2023 ในฐานะองค์กรที่เป็นเลิศด้านการบริหารงานและสร้างการเติบโตทางธุรกิจด้วยนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง แต่ทุกอย่างก็พังคืนภายในเวลาชั่วข้ามคืน และกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รางวัลที่ได้รับมาไม่ได้เป็นเครื่องการันตีความสุจริตอีกต่อไป ขณะที่ในบริบททางการเมืองนั้นด้านหนึ่งดูเหมือนจะห่างไกลแต่ลองกลับไปค้นประวัติศาสตร์ดูจะพบว่าบริษัทแห่งนี้มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายทางการเมืองที่มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างมูลนิธิป่ารอยต่อแบบน่าพิศวง เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วรังสิมันต์โรมเคยออกมาเปิดเผยถึงความเชื่อมโยงระหว่างบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนกับมูลนิธิป่ารอยต่อผ่านตัวละครที่มีชื่อว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทเข้ามาเป็นกรรมการบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2557 ก่อนรัฐประหารปี 2557 เพียง 1 เดือน ณ วันที่พลตำรวจเอกพัชรวาทเข้ามาเป็นกรรมการบริษัทราคาหุ้นของ EA อยู่ที่ 11 บาท วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 วันรัฐประหารราคาหุ้นขึ้นมาอยู่ที่ 12.50 บาท วันที่ 14 พฤษภาคม 2561 ประกาศใช้พรบ EEC ราคาหุ้นอยู่ที่ 36.50 บาท ข้อมูลล่าสุดสืบค้นเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2563 ราคาหุ้นอยู่ที่ 46.25 บาท เติบโตจากวันที่พลตำรวจเอกพัชรวาทเข้ามาเป็นกรรมการ 420.45% ทุกอย่างจบลงแค่นั้นจนกระทั่งในเดือนสิงหาคม 2566 พลตำรวจเอกพัชรวาทขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งกรรมการอิสระกรรมการบริหารความเสี่ยงก่อนที่จะได้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในรัฐบาลชุดปัจจุบันที่เวลากำลังถูกจับตามองเรื่องเพิกถอนที่ดินอุทยานป่าทับลานจำนวนมหาศาล ทั้งหมดนี้เห็นได้ชัดว่าทุนกับการเมืองถูกผูกและเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก กลายเป็นวังวนที่ประเทศไทยยากจะหลุดพ้นไปได้